55 ปีที่ผ่านมานะครับ NIDA เราได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ตามวิสัยทัศน์ของรัชกาลที่ 9 นะครับ NIDA เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับคณาจารย์ของ NIDA เรานะครับได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการพัฒนาประเทศ พัฒนาสังคม แล้วก็พัฒนาทางด้านชุมชน และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งที่ NIDA จะทำในอีก 55 ปีถัดไปนะครับสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าเรามีจุดแข็งหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเรื่องแรกนะครับคือเป็นเรื่องของคณาจารย์ของ NIDA นะครับเรามีอาจารย์ที่จบปริญญาเอกเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในประเทศนะครับคือเกินประมาณ 97% นะครับนอกจากนั้นเรามีอาจารย์ที่มีตำแหน่งทางด้านวิชาการนะครับเป็นอาจารย์ที่ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับมีสัดส่วนที่สูงที่สุดในประเทศเช่นกันนะครับอาจารย์เราไม่เพียงแต่จะมีคุณวุฒิทางด้านวิชาการอย่างเดียวนะครับเรามีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความสนใจนะครับวิทยาการใหม่ ๆ นะครับแล้วก็ไปสอบทางด้านประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับตัวอย่างเช่นทางด้านการเงินเรามีอาจารย์หลายท่านที่ได้ทางด้าน CFA นะครับ FRM หรือว่า CFP นะครับเรามีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่สนใจทางด้าน Project Management นะครับได้ Certification ทางด้าน PMI นะครับแล้วก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่สนใจทางด้าน Data Analytics ก็มีอาจารย์เราไปสอบนะครับที่เป็น Global Certificate นะครับผมคิดว่านี่เป็นจุดแข็งที่สำคัญของ NIDA นะครับเรามีอาจารย์ที่มีทั้งความรู้ทางด้านวิชาการ รวมถึงความรู้ที่นำไปใช้จริงในอุตสาหกรรมนะครับเป็นที่ยอมรับในส่วนของ practitioner ต่างๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของ NIDA นะครับสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำต่อไปก็คือว่าเราจะพัฒนานะครับเรื่องของห้องเรียนนะครับแล้วก็บรรยากาศการเรียนการสอนของเรานะครับปัจจุบัน NIDA เรานะครับได้มีการสร้างสิ่งที่ว่าเป็น blended and hybrid learning smart classroom ขึ้นมานะครับ ซึ่งเรามีจุดเน้นก็คือว่าเราอยากจะให้นักศึกษาเรานะครับได้ learning experience ที่ดีนะครับได้องค์ความรู้ได้มีโอกาสเอาความรู้เนี่ยนะครับไปใช้ในหน้าที่การงานนะครับใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับอันนี้เป็นจุดที่เราพยายามที่จะมุ่งเน้นนะครับซึ่งผมคิดว่านะครับ NIDA เรานะครับอาจารย์เราสามารถนำความรู้ไปใช้ทำเรื่องของงานวิจัย งานบริการวิชาการและงานฝึกอบรมนะครับที่สามารถสร้างบุคลากรเพื่อตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศได้นะครับนอกจากนั้นเราก็พยายามที่จะสร้างนักศึกษาของเรานะครับเพราะเรามองว่านักศึกษาเราเนี่ยในอนาคตเป็นศิษย์เก่านะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าเนี่ยเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่สำคัญนะครับ เราคิดว่าปัจจุบันนะครับ NIDA เรา 55 ปีเนี่ยเรามีนักศึกษาเก่าเนี่ยคือประมาณสัก 80,000 คนนะครับแล้วเราก็มีศิษย์เก่าที่เข้มแข็งนะครับอยู่ในองค์กรนะครับเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นผู้นำองค์กรนะครับในองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันประสานผนึกกำลังนะครับระหว่างสถาบันแล้วก็ศิษย์เก่านะครับผมคิดว่าเราจะเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับในการที่จะเป็นองค์ประกอบนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันพัฒนาประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับ